พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นแก่นเด้อ อย่าสะเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน เงินคำมีก็แบ่งปันกันใช้ ยาวๆ ไว้คือกาคาบเอี่ยนเด้อ อย่าใส่เฮ็ดขอหลอแขแลคือปิ้งไข่มดแดง สุขสวัสดิ์สวัสดีพี่น้อง มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้บรรยากาศเก็บของเมี้ยนของ อยู่วัดป่าแสงธรรมครับ หลวงพ่อเสือใกล้สิแล้วแล้ว มื้อนี้เฮาเดินทางไปมื้อแลงทำการแสดงอยู่อำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี อยู่หม่องใดบุ บ่เคยไปจักเทื่อ อำเภอดอนพุดก็ได้ ได้ยินแต่ชื่อ แต่เบิ่งในแผนที่มันหย่อนไปทางติดเขตอยุธยา ติดเขตอยุธยาครับ เชฟโจ้ได้หยังกินเนาะ เชฟโจ้ เชฟโจ้กระทะเหล็ก กระทะซอส เมนูหลักของทีมนี้คือทอดครับ ทอดต่างๆ ครับ ทอดหยังก็ได้ แต่ว่าต้องทอดต่างๆ
ยังเหลือตีนอีก อันนี้หมู
พากันย่างกินมื้อคืนนี่ติ
กระปุกเยติกเด้อ อันไหน บ่รู้แล้ว
อันเหลือย่างมื้อคืนนี่ติ เห็นบ่โจ้นี่
แม่นครับ ไอ้มันย่างบ่เบิดเลยเอา
เออ นี่แหละเอามาอุ่นนี่สุดยอด นี่ก็ลาบหมู ลาบหมูอันแล้วล่ะติ
แม่น อันนี้แล้วล่ะครับ
ลาบหมูแสนอร่อยเมื่อวาน ลาบหมูอยู่ครัววานอร่อยอยู่ แต่ว่าก็กินยามมื้อแลงมันอากาศเย็นแล้ว ตักออกมาคราวเดียวมันเย็นแล้วบ่เป็นตากินนะ มันเกาะกันเป็นก้อนไหม ซ้ำกินข้าวอันอิหยังก่อ ข้าวตังนี่อิหยังนี่ มีเขียงหั่นนำซะเนาะโจ้
ครับ แล้วก็เอาเขียงลงมา
คันบ่หั่นบายไผบายมันมึงแล้วเลยนี่
กลับไปพูดละครึ่งต้น
นี่ครับ วานคิดพ้อผักเลยว่าหาผักบ่มีแม่ แม่ยายนุ่ยลาวเฮ็ดลาบหมูแล้วบ่มีผัก มันเสียดายว่าซั่น
ก็ได้ผักกินกับ
เออ คันได้ผักกะเดาไปนำ เฮ้ย สุดยอดว่ะ
กะเดาก็แซ่บ
เฮ้ย นั่นแหละของดีเลย
กินกับผักกะเดา กะเดา
เมื่อวานนี่ เส้นเฮาแล่นมาเมื่อวานนี่แม่ อยู่กันร่อง อยู่ไอ้เกาะกลางถนนมีเต็มเลยแม่ ต้นผักกะเดาแม่ เส้นหนึ่ง เส้นประคำไปอันโนนดินแดงนะ
ครับ
สองข้าง ไอ้ อยู่สองฝั่งข้างทางมีแต่ต้นผักกะเดาทั้งนั้นเลย เต็มอาญาเลย ตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
มากินนำกัน
เอาบ้านี่ยังอยู่ตินี่
ยังอยู่ครับ ไม่ค่อยลืมมันไปแล้วตอนนั้น
นี่ ซี้นแห้ง
ก็เลยเอากลับมา
ซี้นแห้งบางร้านเอามาบ่นี่
บ่ อันนี้ของลูกพี่ครับ
โอ้ติ ว่ามื้อเพิ่นเอาไปฝาก มื้อเขาไปอัน
อยู่ระวี
หนองบัวระเวนั่นนะ ป๊าด มันหลายมื้อแล้วดิ ยังคือเก่าอยู่
นั่นครับ ลืมมันไปแล้ว เพราะนั้นลืมมัน อันนี้พอดีคิดได้ก็เอามา
เออ นั่นแหละ
ตอนเช้า
แม่น แล้วแล้วครับ บัดนี้เก็บของ เหลืออยู่บ่จักอย่างดอก เหลือเหล็กผู้ละเส้นสองเส้นครับทีมงาน มื้อเช้านี่หลวงปู่เสือเอิ้นทีมงานไปหดน้ำมนต์ให้ครับ เคาะหัวเพื่อเป็นสิริมงคล อันนี้เป็นโบสถ์นี่พี่น้อง แต่ว่าหลังคาเพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆครับ แต่มันก็เป็นโบสถ์เนาะ แต่ว่าทางในกว้างครับ ถือว่าเป็นศาลา คล้ายๆกับศาลาทั่วไป ศาลาการเปรียญหยังบ่แม่น เพิ่นว่าเป็นโบสถ์ว่าซั่น ทางในพระประธานอย่างสวยงามครับ สิมีงานปิดทองอยู่ เมื่อวานพ่อยุทธประกาศเดือนธันวาบ่ 27 ธันวาบ่ครับ ปลายปีนี้ แล้วก็อีก มีงานอีกงานหนึ่ง ประมาณวันที่ 17 มกราปีถัดไปครับ ปี 69 แม่นเขาอันพระธาตุอินแขวนบ่ครับนี่ ผมว่ามันแม่นอยู่เด้เนาะ นี่ครับ ไฮไลท์ของเอกลักษณ์ของวัดหลวงพ่อปู่เสือนี่ครับ วัดป่าแสงธรรมนะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แล้วก็นี่แหละครับ พระธาตุอินแขวน หลวงพี่คือหลวงพ่อเนาะ อันนี้แม่นอันพระธาตุอินแขวนบ่ครับ แม่นพระธาตุอินแขวนบ่ครับ อ๋อ แม่น ผู้ข้าท้วงบ่ผิดเนาะ คันว่าซั่น อีกอันหนึ่งอยู่ประเทศพม่า เอิ้นว่าหยังครับ
หลวงพ่อเพิ่นจำลองมาใช่
ไปจากประเทศพม่าไม่เอิ้นว่าหยังก่อครับ เอิ้นคือกันนี่บ่
น่าจะคนละชื่อเนาะ
แต่ว่าอันนี้อยู่เขาคิชฌกูฏก็ มันลักษณะคือกันไหม แต่ว่าอยู่ อันนี้ผมเห็นอยู่เขาคิชฌกูฏ หรือว่าเห็นภาพเด้ บ่เคยไปเด้ อีกอันหนึ่งอยู่ประเทศพม่านะครับ อันนั้นมีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านำครับ มาแต่ไส ชาวเวียดนามนี่
มาจาก
หมวก ฮานอย หมวกมาจากฮานอย ข่อยบ่มักฮานอยพิเศษหรือฮานอย VIP
ไอ้ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดาติ โอ้ย มันเล่นบ่ถืกวะ มันบ่คือเลขลาววะ <laughs> ฮานอยพะนะ เฒ่าผีปอบ ทีมงานแล้วล่ะครับ บัดนี้ล้างไม้ล้างมือมากินข้าวกินน้ำ แล้วก็สิออกเดินทางจวดจ้าดตุลแปะ เพราะมัน 200 โลติ บ่ได้เบิ่ง ทันได้เบิ่งอันนี้ซ้ำนี่ มันเบิ่ง GPS ซ้ำนี่พี่น้อง ก็สิพุ้นแล้วเนาะ คันย้อนไปทางอยุธยาจั่งใดก็ฮอด 200 แท้ล่ะ
จากขอนแก่นก็ไปแก่นคอน
เดี๋ยวมองบึงแก่นนคร โอ้อาวรณ์ไม่มีลืมเลือน
ต่อที่ขอนแก่น
เจ้าหลงทางแล้ว เจ้าขี่รถวนแล้วนั่นน่ะ บ่ออกจากบึงแก่นนครจักเทื่อน่ะ
แม่นบ่
เจ้าแล่นวนรถวนหยังหั่น ไปฮอดวัดบ้านวัดหนองแวง เจ้าออกพุ้นเด้อ ตรงไปเลย เลี่ยงเมืองเลย เพราะฉะนั้นเจ้าวนเนาะ เจ้าวนแต่บึงแก่นนครแหละ
พอแล้ว พอแล้ว ท่านอุ่นนะ
บ่ทอดให้มันกรอบ
บ่อุ่นหรอกครับ มือจุ่มมึงนี่ฮ้อนเลยล่ะครับเนี่ย
โอเคครับ โอ้ย เฒ่าผีปอบเอ้ย
อันนี้เอาไว้ล้าง
อันนี้คนมาเปิดสามคนแล้วนี่ เสียว่าอันปิดอยู่เนี่ย ผู้ใดย่างมาก็มาเปิดนี่ บ่มีหยังนี่ แต่ว่าคนมาเปิดว่า
ปิดไว้เฮ็ดหยังเนี่ยเขา
คัน
ทอดแป๊บเดียว
อีหยังก็พ่อใหญ่อ้วนทีเด็ดว่าติ คันบ่ทีเด็ดมันต้องบักพริกเนี่ย
โอ้โห
บักพริกน้อยไหมทีเด็ดไหม
ควันป๊อดเลยว่ะ
นั่นล่ะทีเด็ดอ่ะ
ซอยใส่ก่อนครับ ซอยใส่ก่อนนะ ให้พ่อซีมหนึ่งสักกล่องร้อน
นั่นนะว่าตัว เออ นั่นสำนั่นล่ะซิมอ่ะ
โอ้ บ่น่าดอก
ซิมเนาะ
ซิมเนาะ เนี่ยน้ำจิ้มตะปูด
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้นั่งรถนำเลย เว้าหยังบ่ได้เลย มันบ่สนใจเลย
อันนี้เนี่ยครับ ทอดซี้นแห้ง
ซี้นแห้ง ซี้นแห้ง ของกินได้นานมาก
แม่น อยากกินได้รสก็เหยียบบักเข้มๆ โลด
<laughs> ตอนนึงกินข้าวเหนียวปั้นหนึ่งเลย
แม่นแล้ว ไปแล้วเด้ล่ะ
โอ้ย
เป็นไดผู้ซิมแล้วคือบ่พูดบ่จาเดี๋ยวนี้ คือบอกเอ้ยเผยวาจาเนี่ย ไปไสล่ะวันนี้วัน
เนี่ยตัวแดงอะนะข้างหลัง
นี่ต้นผักกะเดาว่าอยู่นี่ไหม ไปเล่าผักกะเดามากินกับลาบหมูใช่ไหม เข้ากันปานหยังแล้ว คันมีผักกะเดาเนี่ย
ไม่เหลือ ข้าวเหนียว
เยอะแยะอยู่วัดอ่ะ
ผู้ใดอยากกินกาแฟฮ้อนๆ น้ำชาเย็นอีหยังไปเอาอยู่หั่นเด้อ แต่ว่าเอาเงินไปนำ 10 บาท
ข้าวเจ้าอยู่วัด
เขาเจ้าขายอยู่หั่นล่ะน่ะ หยอดปุ๊บนี่เขาเจ้าเทให้เลยน่ะ
ย่างหมูเดียวขึ้นเจ็ดย่างเกิด
บอกเหลือแค่นี้
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน